สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นเลยครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคืนวันนี้ก็ยังมีมาฝากกันเหมือนเดิมครับแต่เริ่มที่ช่วงเย็นนะครับเวลา หกโมงครึ่งฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นรอบเพลย์ออฟเล่นกันนัดเดียวรู้ผลเลยครับเจ้อเจียงจากจีนนะครับจะเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือจากไทยครับเจ้อเจียงเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นในลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอชิงเต่ามา ศูนย์ศูนย์ นะครับทีมชุดนี้มีตัวต่างชาติที่น่าสนใจครับอเล็กซานเดอร์เอ็นรุมบูครับตัวกาบองแนวรุกก็มีเลโอนาร์โดตัวบราซิลนะครับเล่นกับเอ็นยาชามูเชวีกองหน้าชาวซิมบับเวครับฝั่งการท่าเรือของไทยเรานะครับออสตาร์ในไทยลีกมาสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับล่าสุดเปิดบ้านชนะเทโรมาสามต่อหนึ่งนะครับทีมชุดนี้มีตัวไทยอย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญบดินทร์ผาลานะครับแนวรุกคู่หน้าก็บาลอสทาเดลี่กับแฮมิลตันซัวเรสสองกองหน้าชาวบราซิลนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเจ้อเจียงเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเจ้อเจียงได้เปรียบมากนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านตัวเองครับเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยทีมที่เป็นลีกรองกว่าต้องบุกไปเยือนครับดูแล้วเจ้อเจียงเหนือกว่าเยอะนะครับการท่าเรือผมว่ายังมีปัญหาเยอะครับเกมแบบนี้มีโอกาสแพ้ขาดครับเจ้อเจียงจะชนะขาดถึงสองประตูคู่นี้เชียร์เจ้อเจียงนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสองตรงครับไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบ้างครับก็เป็นรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับเล่นกันแบบเย่าเยือนนะครับก็คืนนี้เป็นนัดแรกเริ่มที่รอยัลอันทเวิร์ปจากเบลเยียมครับจะเปิดบ้านเจอกับ เอ อี เค เอเทนจากกรีซนะครับรอยัลอันทเวิร์ปได้บายมาเล่นในรอบนี้เลยครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกบุกเสมอ โอ เอช ลูเวนมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆมีอาตูเวเมเรนครับวินเซนต์ยันเซนนะครับแนวรุกชาวดัชกองหน้าเป็นไมเคิลบาลิวิชานะครับหัวหอกชาวเบลเยียมครับเจอกับ เอ อี เค เอเทนส์รอบที่แล้วเนี่ยชนะเดนาโมซาเกร็บทีมจากโครเอเชียมา สี่ต่อสาม นะครับอยู่ในช่วงรอลีกเปิดก็พักมาเต็มๆเหมือนกันนะครับยังพอมีดาวดังที่เราคุ้นหูนะครับอย่างโดมกอยวีด้าปากหลังตัวเก่านะครับแนวรุกก็มีออเบลินพีเนด้านะครับแนวรุกชาวเม็กซิโกครับเล่นกับซีเวนซูแบร์นะครับแนวรุกวิสวิตเซอร์แลนด์หน้าเป้าเป็นเลวีกาเซียครับหัวหอกทรินิแดดแอนโทเบโกนะครับเจอผลล่าสุดคือเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ เอ อี เค เอ เทน ถล่มไป สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองรอยัลอันทเวิร์ปเป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านตะบอกเลยครับเกรดบอลสูสีครับ เอ อี เค เอ เทน ก็ไม่ธรรมดาครับตามแบบฉบับบอลกรีซนี่มาเอาผลเสมอกลับออกไปแล้วก็รอไปทุบในบ้านได้ครับเกมแบบนี้วัดใจ เอ อี เค เอ เทน นะครับมีโอกาสจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนนี้ครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองอีกคู่หนึ่งครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนจากเนเธอร์แลนด์นะครับเรนเจอร์รอบที่แล้วเอาชนะเซอร์เวตด้วยประตูรวม สามสอง ครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกเปิดบ้านชนะมอร์ตันมา สองหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็จอห์นลุนสตัมนะครับมีอัลเดล่าซีมานะครับตัวเซเนกัลเล่นกับดานิโลตัวบราซิลครับไหนจะมีตัวสอดแทรกอย่างแซมลัมเมอร์นะครับหัวหอกชาวดัชด้วยครับเจอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนรอบที่แล้วชนะสตวมกราดด้วยประตูรวมท่วมท้นถึง เจ็ดต่อสอง นะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกก็บุกชนะวีเทสมา สามหนึ่ง ครับตัวหลักอิบราฮิมซังกาเร่โจอี้เวียแมนคุมตรงกลางนะครับแนวรุกโยฮันบากาโยโกแล้วก็มีลุกเดยองนะครับกองหน้าตัวเก่งพร้อมลงล่าตาข่าย ทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งเจอกันฤดูกาลที่แล้วในเกมเพลย์ออฟเหมือนกันเลยครับแล้วก็เรนเจอร์เป็นฝ่ายเขี่ย พี เอส วี ตกรอบนะครับในบ้านเสมอ สองสอง เกมเยือนเรนเจอร์บุกชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามอง พี เอส วี ไอโฮเฟนบุกมาเป็นต่อครับเอาง่ายๆก็มองคล้ายๆปีที่แล้วครับผมมองว่าเรนเจอร์บอลสกอตเนี่ยเล่นในบ้านสู้ได้ครับ พี เอส วี น่าจะได้แค่ผลเสมอในคืนนี้ก่อนจะไปทุบในบ้านตัวเองครับเกมนี้เชียร์กลาสโกเรนเจอร์นะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เจอเจียง เอ อี เค เอ เทน และ Glasgow Rangers นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนนี้ครับสวัสดีครับ